อิ่มหนำสำราญ
สวัสดีพิธีกรข่าวสามสีด้วยนะคะ และคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับผมและและตอนนี้ครับเราอยู่ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนะฮะที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระรามสามนั่นเองครับ
จะชวนทุกๆคนนี่นะคะ มากินของอร่อยอร่อยกันนะคะ โดยเฉพาะร้านนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดนะคะ สูตรลับนะคะ ของบางคนที่
บางคนที
บางคนก็สองที่
บางคนสามทีเลยฮะ
นี่ค่ะกับข้าวหลามจิ๋วค่ะ
ครับ บอกเลยครับว่าร้านนี้มีหลากหลายรสชาติมากๆเลยเนี่ยแล้วก็ราคาดีมากเลยนะพี่บูม
นี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย คือใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าทางร้านจะทุบไปให้เลย
ใช่โอ้โห
นี่แบบนี้ อืม
นุ่มมาก
แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนอกจากเมนูข้าวหลามแล้วนะฮะยังมีเมนูข้าวเหนียวปิ้งด้วยแล้วก็มีข้าวต้มมัดด้วยคุณผู้ชมโอ้โห
มีไส้กล้วยกับไส้เผือก
นี่ฮะ ตอนเช้า
โอ้ยอร่อยมาก แล้วใครอยากจะมาชิมนะคะ สูตรลับความอร่อยนะคะ ของข้าวหลามจิ๋วนะคะ สูตรบางคนทีต้องมาที่งานนี้เท่านั้นนะคะ ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ ที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วันนะคะ พระรามสามค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันต่อนะครับ
อุ้ย
ว้าวนะฮะมาต่อกันร้านที่สองครับกับร้าน
หมูหมูหมู
ครับ
ทุบนี่คืออร่อยมากๆเลยนะใครที่ใส่ฟันปลอมกินได้อ่ะ
ครับ กินได้นะคือไม่เหนียวจนเกินไปแล้วก็ความพิเศษของร้านเลยคือนี่จะอบแบบสดๆแล้วก็นำมาทุบแบบสดๆเลยนะครับหลุดออกมาเลย
ใช่ อ่ะคุณลองชิม อร่อยมากถุงแบบนี้นะคะ กินกันได้ทั้งครอบครัวแบบจุกๆเลยนะคะสองร้อยบาทเท่านั้น
มันจะหนักสองร้อยกรัม
และร้านนี้ไม่ได้มีแค่หมูทุบเขายังมีหมูแท่งใช่ไหม
หมูแท่ง หมูสวรรค์ หมูฝอยหมูหยอง
หมูยอ
นี่นี่นี่
แล้วก็หมูแผ่น
มีอีกหลากหลายหมูเลยนะคะ มากันได้นะคะที่งานไหนคะ
ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนะครับซึ่งเราจัดที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระรามสามนั่นเองครับซึ่งงานจัดอยู่ที่ชั้น แอล จี ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนั่นเองครับ นะเป็นไงฮะ ดีมากเนาะ